แค่เด็กกระเปียกเด็กกระโปโลคนหนึ่งไม่ได้สวยแมส170ยังจะว่าเลยอันนี้160ยังต้อง modify ยังต้องไปเสริมดั้งยังต้องไป ถากกรามออกอีกถามว่าผมต้องลงทุนอีกเท่าไหร่ถามว่าผมเอามาเพื่อ มาปั่นป่วนกระแสแล้วไม่ใช่ เพื่อนฝากมาให้พิจารณา
ยังไม่เซ็นสัญญาเพราะว่าให้เขาได้ฝึกฝนประสบการณ์อยู่ถ้าวันเวลาที่เขาเก่งแล้ววันเวลาจะเป็นตัวจัดสรรเองครับ ให้น้องอยู่ในช่วงเพาะบ่มอยู่ฮะเราก็เลยแต่น้องได้ลาลงก็ไม่เป็นไร นะครับคนอื่นที่มีอีกเยอะอยู่ในวงที่เรากำลังจับตา
หนูบ่เคยลืมบุญคุณ ไม่เคยเหยียบย่ำว่า เห็นพ่อโจเป็น อะไรก็บ่รู้ที่เขาเว้ากันมา หนูไม่ได้คิดแบบนั้น แล้วที่เขาว่าหนูตั๋วหนูหยังเป็นหยังสิไปอยู่หม้องอื่นคือบ่บอกตรงตรง หนูก็ยังยืนยันคำเก่าค่ะ ว่า หนูไม่ได้โกหก
อย่างที่เห็นนะครับว่า ไม่ได้มีดีลลับอะไรเลยตรงๆเลยว่าเหตุเกิดวันประมาณวันที่15ตอน4 โมงเย็น ก็มีเพื่อนนะครับในวงการดีเจนักจัดรายการเขาบอกว่ามีน้องคนหนึ่งลงจากวงหมอลำนะ อยากจะเอาไปฝากก็เลย ให้ครูหนุ่ม โทรมาก็ได้เบอร์โทรมาก็คุยกันแป๊บเดียวนะก็ตั้งกลุ่มคุยกันช่วง 4-5 โมงเย็นนะครับแล้วก็คุยกับแม่ FC ที่อยู่อังกฤษที่จะดูแลน้องให้เรียนต่อให้จนจบปริญญาชื่อแม่แก้วอยู่อังกฤษนะครับก็เลย ได้คุยกันว่า ถ้าน้องจะเรียนด้วยแล้วก็มาเข้าสังกัดกับไหทองคำเนี่ยจะมีผลกระทบไหม ก็บอกว่าไม่มีเพราะว่าเราก็ ส่งเสริมอยู่แล้วการเรียนแต่ว่าถ้าน้องมีโอกาสในอนาคตเกิดได้สัมผัสความดังกับไหทองคำก็อาจจะแบ่งเวลาใหม่ก็อาจจะจัดเซตเวลาหรืออาจจะค่อย drop เรียนหรือว่าอะไรค่อยๆว่าไป ที่จริงน้องไม่ได้มีโปรไฟล์โดดเด่นนะน้องไม่ได้เป็นตัว mass ในวงนะน้องผมเคยเห็นอยู่ ในโซเชียลอยู่บ้างแล้วก็วันที่มาสมัครน้องมาต่อจากน้องอุ๋งอิง เดือนครึ่ง ก็กำลังเขาเรียกว่ากำลังสร้างตัวตนกำลังสร้าง character อยู่ โดยที่ไม่ได้เซ็นสัญญาเราเพิ่งรู้ว่าน้องไม่ได้สัญญานั่นแหละแต่ว่าพอน้องลงมาวันที่11ในระหว่างทาง11ถึงวันที่15เนี่ย ไม่มีเหตุการณ์อะไรเลยเพราะน้องก็ไม่ได้เป็นตัวที่จะต้องแบบว่าทำให้แบบว่ามีผลกระทบอะไรมากมายเราก็เลยพอได้คุยกับทางผู้ติดต่อมาคือ อาจารย์สันแล้วก็ คุณหนุ่มก็เลยว่า ไม่มีสัญญาแน่นะไม่มีครับ แล้วก็ ลงมาถูกต้องไหม ไม่ใช่ว่า จบกันด้วยดีไหมหรือว่าโตนห้านหรือว่าโดดลงมาในกลางคันเขาบอกว่าลงมาด้วยดีวันที่11ก็ไปลาพ่อโจบอสโจแล้วก็เห็นว่ามีข่าวว่านางเอก ลงจากวงใหญ่แล้วก็ไปดูก็เป็นน้องชูใจนะครับแล้วก็ยังชูใจมีโปรไฟล์อะไรก็ไปไล่ดูมีเพลง cover อยู่ประมาณ 2-3 เพลง นะครับแล้วก็เลยถามว่าน้องได้รับบทอะไรได้เป็นอะไรนางเอกไหมเราคิดว่าน้องเป็นนางเอกด้วยซ้ำเพราะมาไล่ๆกันกับน้องอยู่น้องอุ๋งอิงก็เลยว่าตอนนี้บอสก็รับมา 4-5 คนนะครับน้องป๋อมแปมน้องออมแอมน้องโซเฟียน้องฮักแพงแล้วน้องอยู่จุดไหนบอกหนูอยู่ฝ่ายตัวโกงแล้วเราก็แล้วถ้าน้องตัวโกงแล้วรับบทหนักไหมก็เป็นห่วงนะคือตอนที่ไปออดิชั่นก็เหมือนกับน้องก็ต้องมีฝันมีอะไรอาจจะอยู่ในช่วงที่ กำลังสร้างตัวตนก็เลยยังไม่ได้อยู่ในผ่านเหมือนกับ เราไปสมัครงานแล้วยังไม่ผ่านโปรอะซึ่งเราไม่รู้ว่าประมาณนั้นไหมก็เหมือนที่บอสโจสัมภาษณ์ว่าก็อยู่ในช่วงให้น้องสร้างตัวตนแล้วพอดีน้องก็ยังเหมือนกับผ่านไป1 ปีพอดีเนี่ยก็เลยมันอาจจะอยากจะเปลี่ยนลายว่าในเมื่อมีคุณแม่ที่จะเมตตาส่งเรียนจนจบปริญญาก็อยากจะ กลับไปเรียนเนี่ยบางทีกว่าจะมีเขาเรียกว่าได้ทุนการศึกษาจนจบปริญญาตรีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนักน้องตั้งแต่วันที่11จนถึงวัน15เนี่ยน้องรอแต่รอ ผลสอบวันที่16คือเมื่อวาน นะครับน้องลงเครื่อง แม่แก้วบอกว่าแม่จะให้ไปคุยกับพ่อประจักษ์ก่อนว่า จะมีเงื่อนไขหรือว่าอะไรที่ผูกมัดกับการเรียนกับการมาดูแลแม่ไหมเราก็เปิดกว้างอยู่แล้วว่าลองมาออดิชั่นดูแล้วก็ลองดูว่าเสียงเขาผ่านไหมตัวเตี้ยๆประมาณ160กว่า มาดนางเอกทรงนางเอกก็ยังไม่ใช่เบอร์ mass แล้วว่าแต่เราไม่เป็นไรเราขายความสามารถ แล้วก็ความทุ่มเทความมุ่งมั่นของน้องลองดูแล้วที่ไม่ได้โทรไปบอกบอสโจจริงๆคือเราเป็นพวกกันเราเชื่อว่า ให้มันผ่านจากวันนี้สักนิดหนึ่งก็ได้แต่พอดีพอน้องมาเจอผมตอน 11 โมง ได้ไลฟ์สดกันช่วง บ่ายโมงแล้วผมก็รีบไปเซ็นสัญญาผมมีงานเมื่อวานผมไปเซ็นสัญญาอีก2 งานอย่างด่วนเลยเพราะว่าเขามีงานด่วนที่ต้องบีบให้ผมไปเซ็นสัญญาก็เลยยังไม่ได้แม้แต่แคปรูปหรือว่าโพสต์อะไรมากไปกว่าการบอกว่าน้องจะมา ร่วมงานไหทองคำไม่ว่าจะเป็นเซ็นสัญญาหรือจะเป็นโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่เราบริสุทธิ์ใจตรงที่ว่า เมื่อน้องสิ้นสภาพจากการไปลา จากบอสโจแล้วอย่างถูกต้องแล้วเนี่ยก็ดูว่าแล้วบอสก็อวยพรให้อย่างแบบ เหมือนกับบริสุทธิ์ใจนะเราดูจากอาการนะแล้วจนวันที่11 12 13 14จนถึง15บ่ายเนี่ยก็ไม่มี FC คนไหนที่จะไปมองว่าน้องจะ ไม่ทำอะไรให้เสียหายหรือเสียใจอะไรเพียงแต่ว่า มาอยู่ไหทองคำมันเหมือนกับมีแรงกับเพื่อว่า น้องมีดีลลับกับผมไม่มีเลยเฮ้ยทำไมมันเร็วไปหรือเปล่าก็ด้วยความที่ว่าเฮ้ยถ้างั้นเร็วเกินไปผมไม่รู้ว่าใครแคร์ใครนะในชั่วโมงนั้นผมไม่รู้ว่ากฎเกณฑ์ของการออกจากค่ายแต่ละค่ายหรือออกจากวงแต่ละวงต้องเว้นระยะห่างในการไปประกอบสัมมาอาชีพ ในลักษณะใกล้เคียงกันเนี่ยเขาไม่ได้ระบุว่าเพราะน้องไม่ได้มีสัญญาไงถ้าน้องมีสัญญาในระหว่างที่ ลงออกจากสัญญาของค่ายนั้นเนี่ยบางทีหมดสัญญา5ปีแต่น้องขอไปทำธุรกิจก่อน3ปียังไม่ครบสัญญาค่ายเพลงก็จะเขียนว่า ห้ามไปสังกัด ค่ายหรือบริษัทใดที่ทำธุรกิจในลักษณะเดียวกัน ใช่ไหมครับแต่นี่ด้วยความที่ว่าน้องไม่ได้มีสัญญาเลยไม่ได้มีข้อบันทึกข้อตกลงพ่วงท้ายอันนี้ ผมเป็นค่ายเพลงนะครับ ผมพอรู้จากค่ายใหญ่ๆที่ผมไปเป็นโปรดิวเซอร์ไปเขียนเพลงไปเอานักร้องเข้าค่ายมาผมรู้ข้อกฎหมายบ้างด้วยภูมิของตัวเองก็เรียนกฎหมายจบนิติศาสตร์รามคำแหงก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดประการใดแล้วผมต้องไปขออนุญาตก่อนหรือว่าต้องไปดูว่าการตีความในการลงจาก วงหมอลำเนี่ยต้องใช้ระยะเวลากี่เดือนกี่วันถึงจะไม่บอกว่าเร็วเกินไป มันจบไปแล้วคือมันจบไปตั้งแต่ตอนเขาไปลาวันที่11แล้วผมจะไปขอในฐานะอะไรแต่เขาไม่ได้เป็นผู้บังคับบัญชาถ้าบอสเขาติดใจตรงที่ว่าผมไม่ได้ไปขออนุญาตหลังจากที่น้องออกไปแล้วผมก็คิดว่าการสิ้นสมาชิกภาพหรือการสิ้นสมาชิกของ การเป็นพนักงานเนี่ยนะครับมันก็น่าจะจบตรงที่น้องไปลาแล้วก็น่าจะเดี๋ยวก็คุยกันก็คิดแค่นั้นแต่มันเกิดมีการไลฟ์สดไปแล้ว FC ก็สวิงไปเลยว่าทำไมไม่มาขอบอสโจ ผมส่งข้อความไปให้น้องบอสโจเนี่ยตั้งแต่ตอนประมาณ ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มผมเริ่มคุยละ เมื่อคืนเนี่ยครับที่น้องไปขึ้นกับน้องยูกิประมาณ5 ทุ่มผมจำได้เวลาน้องยังไม่ได้เปิดอ่านจนเช้าก็ยังไม่เปิดอ่านแต่เห็นคอมเมนต์อยู่มีไลค์ว่าวันนี้จะต้องไป stream live ตรงนั้นตรงนี้ผมก็เข้าไปกดไลค์อยู่พอไปกดไลค์ก็ยังมีคนบอกว่า ชื่นชมด้วย ความบริสุทธิ์ใจไหมคือสายที่บางทีต้องแยกแยะนะครับระหว่าง FC ที่เป็นตัวแม่หรือ FC ที่ มีความบริสุทธิ์ใจ FC ที่รักกันจริงๆหรือ FC มันมีหลายเกรดหลาย segment นะครับก็ห้ามกันไม่ได้ที่จะโกรธเรานะเพราะว่าเราก็พูดง่ายครับผมไม่ได้ไปกราบคารวะไม่ได้ไปขออนุญาตจริงๆผมต้องขอโทษจริงๆนะครับสิ่งที่ถ้าบอกว่าไม่ได้ เขาลงจากวงเราก็จริงแต่ห้ามไปขึ้นไหนเพราะว่าเห็นว่าจะไปเลี้ยงแม่ นะครับการเลี้ยงแม่คือการดูแลในวันที่จำเป็นถ้าแม่ไม่ป่วยเราก็สามารถที่จะไปรับจ็อบเป็นร้องรถแห่ได้เขาก็มองว่าการไปขึ้นหมอลำหมู่เนี่ยทั้งฤดูกาล1ปีเนี่ย ปิดฤดูกาล2เดือนหรือ3เดือนตอนเข้าพรรษาแต่วงใหญ่ๆก็มีมินินะครับมินิคอนเสิร์ตถ้าเป็นตัว mass ก็ไม่ได้พักนะครับ แล้วเด็กก็บางคนก็เบิกเงินมา advance มาเป็นปีนะครับก็ต้องไปตลอดทีนี้น้องก็เลยว่าถ้าเราไปทุกวันน้องก็อาจจะไม่ได้ไปดูแลแม่บ้างต่างคนต่างทำงานดีกว่าไม่อย่าสร้างศัตรูเพราะเราอยู่ในที่แจ้ง เราอย่าไป เคลิบเคลิ้มกับบางคำปั่นป่วน เราต้องตั้งสมาธิว่าวงการนี้มันแคบผมเดินมาก่อนนะครับผมรู้จักตั้งแต่สมัยพ่อสงกรานต์รู้จักสมัยตั้งแต่ พี่ชายเป็นผู้บริหารวงผู้ใหญ่สายจวดตั้งแต่โจโยมนินไปร้องเพลงอยู่ยุโรปอยู่เกาหลีใต้เรารู้จักกันหมดนะครับฉะนั้นเรื่องเหล่านี้แค่เด็กกระเปียกเด็กกระโปโลคนหนึ่งไม่ได้สวยแมส170ลูกจะว่าเลยอันนี้160ยังต้อง modify ยังต้องไปเสริมดั้งยังต้องไป ถากกามออกอีกถามว่าผมต้องลงทุนอีกเท่าไหร่ถามว่าผมเอามาเพื่อ มาปั่นป่วนกระแสแล้วไม่ใช่ เพื่อนฝากมาให้พิจารณา เพิ่งเซ็นสัญญาไปตอนบ่ายสาม นะครับผมไม่ได้มาอะไรผมขายลำไยกับยูกิโชคดิดคิตตี้ตาลลายสยามผมขายจนไม่มีเวลาพักสมองโพสยังไม่ได้โพสอะไรเลยวันนี้ผมจะเอามาเป็นปสดเลยผมไม่ยังประสาทอะไรเลยพูดง่ายผมแค่ว่าผมคือภาพของนักสร้าง ภาพของคนที่ให้โอกาสคนอยู่กับตนให้ระวังความคิดอยู่กับมิตรระวังคำพูดถ้าเผลอพังออกไปมันเอาคืนไม่ได้นี่เราเตือนนะโจเราไม่ได้ทะเลาะกันนะ FC ผมไม่ได้ทะเลาะกับโจนะผมเนี่ยเป็นห่วง แล้วเห็นไหมไงพอโจไปโพสต์ไปอะไรไลฟ์สดไหลไปเกมมันก็เข้าทางนะครับนักข่าวมันผิดหรอกครับนักข่าวเขาเสนอข่าวแต่ถ้าคุณพูดอะไรถ้ามันเป็นเรื่องอารมณ์แต่นี่ผมตั้งสติมากนะเนี่ยเพราะว่าผมจะทำให้เป็นมาตรฐานว่า วงการเรามันแคบ อยู่ด้วยกันรักกันนะครับแบ่งกันกินขอกันกินมากกว่านี้บางทีก็ต้องให้มันใจเย็นลงก่อน เวลาจะเป็นเครื่องสลายความเครียดแค้นโกรธเคืองนะครับอันนี้เราไม่ได้เกลียดกันนะอาจจะมีการโกรธอาจจะมีการน้อยกันแต่เรายังไม่ได้ถึงกับแค้นนะแต่ถ้าจะเป็นโกรธแค้นกันมันหมดยุคเจ้าพ่อแล้วครับผมบอกเราไม่ได้มีนักเลงผมก็ไม่ใช่มาเฟียผมก็ไม่ใช่นักเลงน้องก็ไม่ใช่นักเลงต่างคนต่างทำมาหากินต่างคนต่างดังคนละเวด้วย โจก็อยู่หมอลำเบอร์หนึ่งของเมืองไทยก็ว่ากันไปเราเป็นอินดี้เราจะเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามอินดี้ยืน8ยืน9ก็แล้วแต่เรามันคนละเวคนละล่อง แล้วก็เคลียร์ตรงนี้เลยครับไหทองคำไม่จำเป็นต้องไปเก็บตกของใคร ผมสร้างมาทั้งลำไยผมสร้างด้วยมือผม ทุกคนมาจากศูนย์หมดผมต้องยืนอยู่ได้9 ปีไม่มีแผ่วเพราะของแท้ ประจักษ์ชัยไหทองคำลำไยไหทองคำของแท้แท้วาก็เรียนบอสโจนะครับถ้าผมไม่ได้ขออนุญาตท่านในค่ำคืนนั้นก็ต้องกราบขออภัยนะครับอย่างลูกผู้ชายคงจะไม่ให้พี่อายุ53 ปีคงจะไม่ต้องไปก้มกราบน้องชายอายุ38 ปีหรอกขอให้กินได้กว่านี้เพราะพี่ก็เคยช่วยน้องน้องก็เคยช่วยพี่ฉะนั้นมีอะไรก็คุยกันก็ไม่มีอะไรครับโจก็คือน้องรักถ้าน้องยังอยากจะคบก็คบน้องคิดว่าพี่ ก้าวข้าม ก้าวล่วงก้าวล่าวน้องก็สุดแล้วแต่เพราะว่าพี่ก็เป็นพี่แค่นี้เราจะให้ไป กราบคารวะตรงไหนล่ะพี่ก็พอตัวอยู่ตรงนี้พี่ก็มีอาณาจักรของพี่พี่ก็มีเส้นทางของพี่นะครับแค่เด็กคนนี้จะมาทำให้เราทะเลาะกันจนไม่กินข้าวด้วยกันก็ เราจะไปทำยังไงอ่ะเขาไม่อยากกินกับเราอ่ะ เราไม่ได้เป็นคนก้าวล่าวเนี่ยเราก็อยู่ของเรานะเนี่ย
ตื่นเต้นค่ะเป็นการเข้าบ้านหลังใหม่โดยที่แบบยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยค่ะ ก็เพิ่งบินมาจากอุดรเมื่อวานนี้เลยค่ะ กระแสตอบรับก็คือแบบหลายๆช่องก็ยังเล่นข่าวหนูเยอะเลยค่ะ
แล้วรู้สึกไงบ้างกับคอมเมนต์ที่บางทีแบบว่ามีคอมเมนต์เข้ามาต่อว่าเราเรื่องที่แบบว่าเราโกหกนู่นนี่นั่นนู่นไหนบอกจะไปเรียนดูแลแม่อะไรอย่างเงี้ยลูก
หนูก็ไม่ได้รู้สึกแบบอะไรมากมายค่ะ เพราะว่าหนูไม่ได้เป็นเหมือนที่เขาพูดค่ะ
อืม
ทุกคำที่หนูพูดไปคือความจริงทั้งหมดค่ะ เพราะว่าการเข้ามาในบ้านหลังใหม่นี้ทุกอย่างเกิดขึ้นภายในวันที่ 15 ค่ะ วันที่อาจารย์ประจักษ์ชัยติดต่อกลับไปหาครูหนุ่มค่ะ
อืม
ทุกอย่างก็คือเกิดขึ้นภายในวันเดียวเลย แล้วก็ตัดสินใจมาในวันนั้นเลย ก็คือจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนูเริ่มลาเลยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าก่อนที่หนูจะไปขึ้นวง3วันแล้วก็ลาลงอย่างเป็นทางการเนี่ยต้นเรื่องมาก็คือแม่ของหนูค่ะไม่สบาย
อืม
เป็นกรดไหลย้อนรุนแรงค่ะ แล้วก็เป็น ความดันกับไขมันด้วยค่ะ
อืม
หนูก็เลยว่าพ่อคะหนูขอลากลับบ้านไปดูแลแม่สักพักได้ไหม แต่ว่าหนูลาครั้งนี้จะไม่มีกำหนดนะคะ
อืม
หนูก็บอกแบบนี้ ก็บอกกับคุณครูทุกคนว่า หนูลาไปไม่มีกำหนดนะคะแม่ ยังไม่รู้ว่าจะได้กลับมาวันไหน หนูก็บอกแบบนี้ แล้วก็ครั้งนั้นก็หนูลาไป แล้วทีนี้ก็มีแม่ฮักของหนูค่ะ ในช่วงที่หนูลา มีแม่ฮักของหนูเพื่อนว่าแม่อยากให้หนูเรียนต่อนะ หนูอยากเรียนต่อไหม
อืม
ถ้าหนูเรียนต่อหนูก็จะได้กลับมาอยู่บ้านอยู่ใกล้แม่ด้วย
อืม
ไปเรียนก็จันทร์ถึงศุกร์ ศุกร์เย็นก็กลับมาบ้านอยู่กับแม่ ดูแลแม่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแม่ฮักเพื่อนก็เห็นว่าแม่หนูไม่สบาย แล้วช่วงนั้นไม่มีคนอยู่กับแม่ค่ะ ก็เลยกลับมา แล้วทีนี้หนูก็เลยตัดสินใจว่าโอเค
อืม
ถ้าแม่จะส่งหนูเรียนหนูจะกลับมาเรียน แล้วหนูก็เริ่มวางแผนการเรียนตั้งแต่ช่วงที่หนูลา1เดือนเลยค่ะ
อืม
มาเตรียมเอกสารเตรียม portfolio ไว้เพื่อที่จะสมัครเข้ามหาลัย ก็ ระหว่างลาก็คือ ช่วงนั้น ช่วงแรกๆหนูอาจจะเคลื่อนไหวอยู่ว่าพาแม่ไปหาหมอหาอะไรบ้าง แต่ว่าช่วงหลังๆมาที่หนูลา1เดือนก็คือไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวอะไรค่ะ เพราะว่าซุ่มจัดการเตรียมเอกสาร เตรียมเรียนเตรียมไปติววิชาหลักๆที่ต้องได้สอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลาไปเดือนนึงแล้วหนูก็เลยว่า
อืม
ทักบอกพ่อโจว่า พ่อโจคะ หนูจะขออนุญาตขึ้นวงอีก3มื้อสุดท้ายเด้อค่ะ
อ่า
อีก 3มื้อสุดท้ายเด้อค่ะพ่อวันที่9วันที่10วันที่ 11แล้ววันที่11หนูจะขอลาลงเป็นทางการ
อืม อืม
เนื่องจากหนูมีเหตุผลจำเป็นว่านี่เด้อค่ะ แม่หนูบ่สำบาย
อืม
แม่หนูไม่สบาย แล้วหนูก็จะกลับมาเรียนด้วยในแชทพ่อโจไม่ได้บอกอะไรค่ะ แต่ว่าพอวันที่หนูไปบอกกับพ่อเองต่อหน้าวันที่9พ่อว่าโอเคลูกพ่อรับรู้แล้วพ่อเข้าใจเหตุผล
อืม
พ่อก็บอกแบบนี้ค่ะ แล้วพอวันที่11หนูไปลาลงกับพ่อโจแบบ อย่างเป็นทางการ มีแม่มีครูหลายๆท่านไปด้วย บอกว่า ก็บอกเหตุผลไปแบบนี้พ่อว่าโอเคลูกพ่อเข้าใจแล้ว พ่อโจก็ฝากกับอาจารย์ของหนูว่า นี่เด้อครูหนุ่ม ครูหนุ่มพาลูกเฮ็ดเด้ออย่าให้ลูกถิ่มเด้อเฮ็ด cover เฮ็ดหยังก็พาลูกเฮ็ดไป
อืม อืม
ให้ลูกรักษาฐานไว้ เพื่อมีชื่อมีเสียงขึ้นมาอิหยังจั่งซี้ พ่อก็ยินดีนำส่วนตรงที่ว่าพ่อก็บอกว่า แม่นลูกสิไปอยู่ไส ลูกสิไปอยู่ เวทีใดก็ตามหรือว่าบ่ได้อยู่ในสาวน้อยก็ตามพ่อก็ยินดีนำพ่อก็บอกแบบนี้ค่ะ
แล้วแม่อยู่บ้านกับใครอ่ะ
ก่อนหน้านี้ก็คือแม่อยู่คนเดียวค่ะแล้วก็เลี้ยงวัวอยู่บ้านพ่อไม่ได้มาอยู่กับแม่ค่ะก็จะมีเที่ยวไปเที่ยวมาบ้าง6 เดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเพื่อนทำงานขับรถล่อง
อืม
ขับรถส่งของอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ค่อยมีเวลากลับมาทีนี้พอแม่ไม่สบายพ่อก็เลยว่า เออกลับมาอยู่บ้านดีกว่า
แล้วส่วนตัวเราไปรู้จักกับอาจารย์ประจักษ์ชัยได้ยังไงคะ
เออ
อ๋อส่วน ก็คือก่อนหน้านี้หนูไม่เคยรู้จักอาจารย์เลยค่ะแต่ว่าก็ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของอาจารย์มาเหมือนกันค่ะแต่ว่าก็คือไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวเลยค่ะ เพราะว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยก็ไม่ได้ติดต่อกับหนูกับครูหนุ่มโดยตรงก็คือได้รับการติดต่อจากอาจารย์คนอื่นมาเหมือนกันค่ะ
อืม
ก็จะมีอาจารย์คนนึงโทรหาอาจารย์ประจักษ์ชัยว่าเนี่ยอาจารย์มีน้องคนนี้นะเพิ่งลงจากวงสาวน้อยมาใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย น้องน้องมีแววนะนู่นนั่นนี่เพื่อนก็เลยติดต่อกันแล้วว่าอาจารย์คนนั้นก็เลยเอาเบอร์อาจารย์ประจักษ์ชัยค่ะให้ครูหนุ่มคุณครูที่ดูแลหนูค่ะ
อืม
ติดต่อกลับมาแล้วทีนี้ก็เลยคุยกันในเย็นวันที่15ว่า หนู คิดยังไง ถ้า อาจารย์ จะสนับสนุนหนูเรื่องนี้
อืม
ก็เลยคุยกันว่า อาจารย์ถามว่า จะมาหาอาจารย์วันไหน ก็บอกนะจะได้คุยกันเรื่อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะไปยังไงมายังไงทีนี้คุณหนุ่มเรียกว่า ลองเบิ่งอีกจักตั้งหนึ่ง
อืม
ลองดูอีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่าโอกาสเนาะค่ะคำว่าโอกาสมันไม่ได้วิ่งมาหาใครง่ายๆค่ะ หลายคนแลนหาโอกาส หัวซุกหัวซุนกับบ่ได้มีโอกาส แต่ว่าหนูเนี่ย หนูบ่ได้ตั้งใจที่แบบว่าหนูลงจากสาวน้อยแล้วหนูจะมาอยู่ไหทองคำนะหนูหรือว่าหนูจะไปอยู่หมอลำวงอื่นนะหนูไม่ได้คิดถึงตรงนี้เลยค่ะ ไม่ได้คิดถึงเลยก็คิดเบิ่งว่าชื่อเฟซหนูค่ะก่อนหน้านี้หนูจะตั้งเป็นชูใจเพชรบ้านแพงใช่ไหมคะ แล้วแต่ว่าพอหนูลงจากสาวน้อยมาปุ๊บหนูก็เปลี่ยนกลับมาใช้ชื่อเดิมของหนูเลยค่ะแคทกัลยาณีค่ะ
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังใช้แคทกัลยาณีอยู่เพราะว่า
อืม
เอาจริงๆนะคะ ถ้าหนูมีแผนที่จะไปวงอื่น หรือจะมาอยู่กับอาจารย์ประจักษ์ชัย หนูก็ควรเว้นไว้ก่อน ชูใจเพชรบ้านแพงเก็บไว้ก่อน แล้วค่อยมาเปลี่ยนใช้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ที่อาจารย์ตั้งให้ใหม่
อืม
แล้วใช้นามสกุลไหทองคำ แต่หนูไม่ได้ทำอย่างนั้นไงคะ เรื่องนี้หนูคิดไม่ถึงแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันเลยค่ะ เพราะว่าส่วนตัวหนูแล้วก็คือ หนูไม่ได้คิดว่าหนูจะไปอยู่ที่ไหนอะค่ะ
อืม
แต่ว่าพอมีอาจารย์ผู้ใหญ่เพื่อนให้โอกาสมาหนูก็อยากคว้าโอกาสตรงนี้ไว้ แล้วการอยู่ในค่ายมันไม่ได้ไปทุกวัน มันไม่ได้แบบเล่นทั้งคืน แล้วเดินทางตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็สามารถมีเวลาที่จะไปเรียนด้วย แล้วก็ดูแลแม่ไปด้วย
อืม
ค่ะ
เอาจริงๆตอนเราอยู่สาวน้อยเราไม่ได้มีสัญญาถูกไหม
ถูกค่ะ ไม่ได้มีสัญญาค่ะ ไม่มีสัญญาจ้างผูกมัดใดๆทั้งสิ้น มีแต่ สัญญาใจกันที่แบบว่า พอหนูขอมาอยู่นำ หนูขอมาอยู่นำเด้อพ่อ พ่อเพิ่นก็ให้โอกาสไหมคะ ก่อนอื่นเลยหนูก็ต้องขอขอบคุณพ่อโจนะคะ ที่ให้โอกาสหนูได้ไปยืนเทิงเวทีใหญ่ๆ เทิงเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณ แม่นุช ขอบคุณ คุณย่าสุภาพที่เพิ่นให้โอกาสหนู คอยเป็นกำลังแรงใจให้หนูตลอด ถามข่าวตลอด อีหล่าเป็นจั่งใดลูก อีหล่าอยู่ได้บ่ ก็คือทุกคนเพิ่นให้โอกาสหนูเบิดค่ะในวงสาวน้อย บ่ว่าจะเป็นทีมครู คณะครู หรือว่าพี่ๆแดนเซอร์ พี่ๆศิลปินนำกัน เพิ่นช่วยเหลือหนูตลอดค่ะ หนูก็บ่ขอลืมบุญลืมคุณหม้องนี้ หนูบ่เคยลืมบุญคุณ ไม่เคยเหยียบย่ำว่า เห็นพ่อโจเป็น อะไรก็บ่รู้ที่เขาเว้ากันมา หนูไม่ได้คิดแบบนั้น แล้วที่เขาว่าหนูตั๋วหนูหยังเป็นหยังสิไปอยู่หม้องอื่นคือบ่บอกตรงๆ หนูก็ยังยืนยันคำเก่าค่ะ ว่า หนูไม่ได้โกหก ชื่อชูใจก็เป็นชื่อที่พ่อโจตั้งให้ค่ะ
อืม
ทำให้หลายๆคนรู้จักหนูในนามชูใจเพชรบ้านแพง อันนี้หนูกับบ่ขอลบหลู่กันละกันนะคะ เพิ่น อาจจะ ไม่อยากให้ใช้หรือเปล่านี่หนูก็ไม่รู้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็คือ เราขอ เอาชื่อชูใจเพชรบ้านแพง แนบไว้แค่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเท่านั้นก็พอค่ะ
หลังจากนี้ก็จะใช้ชื่อใหม่
ใช่ค่ะเป็น
นามสกุลใหม่เลย
ใช่ค่ะ ชื่อใหม่นามสกุลใหม่ที่ พ่อพ่อแม่แม่ FC และก็อาจารย์ประจักษ์ชัยซอยกันตั้งค่ะ ก็คือขวัญใจไหทองคำค่ะ
อืม
FC หลายๆคนที่เขาไม่เข้าใจเนาะค่ะ ในตรงนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าหนูอยากจะขอโอกาส ให้หนูได้ เดินทางสายนี้ต่อไป เพราะว่าไม่ว่ายังไงก็คือ ถนนเส้นนี้หนูก็เลือกเดินแล้ว ไม่ให้กำลังใจก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ คำพูดบางคำอาจจะขอละเว้นไว้ได้ไหมเพราะว่า คำที่มันแรงจริงๆอะค่ะหนูก็ แต่ว่าหนูก็ปล่อยผ่านไปไม่เป็นไร แต่ว่าก็ขอขอบคุณ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะขอบคุณพ่อโจ ที่ ให้โอกาสหนู ได้ มีชื่อบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อกะ ให้เกียรติให้โอกาสตั้งชื่อใหม่ให้หนูให้คนได้รู้จักในนามชูใจเพชรบ้านแพง หนูก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อโจหม้องนี้หลายๆค่ะแล้วหนูก็ต้อง ขอโอกาสจากพ่อๆแม่ๆ FC ซุคนนะคะช่วยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้หนูก้าวบนเส้นทางนี้ต่อไปอย่างสวยงาม ขอบคุณหลายๆค่ะ
ยังไงครับโจ
ดราม่า ที่เกิดขึ้นหน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
เล่าเหตุการณ์หน่อยตอนนี้ไปถึงไหนแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าจะเคลียร์กินข้าวกันแล้วก็ โดนสะบัดบ๊อบอ่ะประจักษ์ชัยปฏิเสธการเจอเหรอ
ผมก็ไม่ว่างครับ ขออนุญาตนะครับ
อุ้ย
อืม
พอดีพี่เคทักหาผมพอดีผมก็มีงานอยู่
อืม
นะครับไม่เป็นไรครับผมโอ้ตอนนี้เช้า กลางวันมีงานกลางคืนก็มีงานครับ
อืม
ให้บอสโจได้เล่าเท้าความหน่อยเหตุการณ์ตั้งแต่แรกเริ่มเลยที่น้องมาลาวงไปน้องอะครับ
ครับ
อืม
คือ ผมไม่อยากพูดอีกครับผมอยากให้มันจบไปดีกว่าครับเรื่องสลับแบบนี้เนาะเพราะว่าเรา นะครับไม่อยากขอพูดประเด็นเรื่องนี้
อืมอ่ะคือเอาง่ายๆสรุปนะคือตอนนี้พ่อกับทางอีกฝั่งหนึ่งได้มีการพูดคุยกัน ไหมหรือหาข้อตกลง
ผมพูดใน Facebook ผมแล้วนะครับคือขอแบบ เรื่องสำหรับเรื่องนี้นะครับขอยุติไว้ดีกว่าเรื่องนี้เราก็ทำงานของเราไปดีกว่าไม่อยากโฟกัสมาที่เรื่องนี้นะครับโดยแท้จริงแล้วเราก็ไม่ได้มีปัญหา
อืม อืม อืม
แล้วเราก็ไม่ได้ทะเลาะ
อืม
นะครับ ไม่ได้มี ในส่วนที่จะต้องมาแบบ คิดเกี่ยวกับ เรื่องนี้ให้ต้องตัวเองที่ต้องมาต้องปวดหัวหรือต้องอะไรเพราะว่าผมมีงานเยอะนะครับอยู่วงทำงานวงอยู่บ้านก็ทั้งรถแห่2 คัน ทั้งสาวน้อยลำเพลินโชว์อีกทั้งเรื่องค่ายเพลงทั้งเรื่องทำเพลงแต่ละวันนี้แทบจะไม่ได้พักผ่อนน้อยแล้วไม่อยากให้มาต้องโฟกัสเรื่องตรงนี้ครับอยากจะบอกแฟนๆ นะครับก็คือ ในส่วนบริบทของสาวน้อยเพชรแพงนะครับเราก็อยู่ในอาณาจักรของเรา นะครับผมไม่ฝากบอกดีกว่านะครับผมพูดเฉพาะเรื่องผมดีกว่านะครับฝากพี่น้องมาเมืองสาวน้อยแพงมวลอย่างเดียวครับ มวลอย่างเดียวเตยเสด็จอย่างเดียวแฟนๆทุกคนมันมีสิทธิ์ที่จะตัดสิน ได้แต่ละคนแฟนๆก็นั่นแหละนะครับเรื่องไหนทุกวันนี้โลกโซเชียลแฟนๆก็เห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าอะไรเป็นแบบไหนก็ตัดสินใครจะว่าผมก็ว่าไปใครจะอะไรยังไงก็ใครจะชื่นชมผมก็ต้องขอบคุณถ้าเรื่องนี้ตั้งแต่แรกๆถ้าใครไล่ตามไทม์ไลน์ของผม มันก็ไม่มีอะไรนะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรให้ใครหรือไปพูดให้ร้ายใครเพื่อใจมันภาพออกมาไม่ดีไม่มี ครับไม่เคยคิดแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการนะครับไม่เคยพูดยกตรงผมท่านชื่นชมกันเรามาช่วยสืบสานสร้างงานศิลป์ด้วยกัน สร้างงานศิลปะ นะครับด้วยกันนะครับผมมีพันธมิตรแทบทุกค่ายแหละครับเพื่อนพ้องน้องพี่แล้วก็ไม่ได้ไปทะเลาะกับใครและไม่ต้องการที่จะทะเลาะกับใครด้วยให้น้องอยู่ในช่วงเพาะบ่มอยู่ฮะ
ค่ะ
เราก็เลยแต่น้องได้ลาเราก็ไม่เป็นไร
อืม
นะครับคนอื่นที่มีอีกเยอะอยู่ในวงที่เรากำลังจับตานะครับแต่ละคนมันจะแตกต่างกันครับ เพราะว่าคือเข้ามาแล้วบางคนที่เราคิดว่าอันนี้ความคิดเรานะยังไม่เซ็นสัญญาเพราะว่าคือเราแฟร์ก็คือเราดูใจกันไปก่อนไง
อืม
อันดับแรกก็คือพ่อรับไว้คือรับไว้เพื่อให้เขาได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับประสบการณ์
อืม
โดยไม่ต้องมาเข้ามาแล้วต้องเซ็นสัญญาเลย
อืม
ค่ะ
เราเอาใจวัดใจใจแลกใจกันไปก่อนถ้าเขาอยู่ได้
อืม
เราก็ให้พร้อมเซ็นหรือวันไหนที่เรามองแล้วเด็กคนนี้มีสมมติว่ามีอยู่5คนเนี่ยมาอยู่กับเราเนี่ยให้เขาได้ฝึกฝนประสบการณ์อยู่ถ้าเขามีใจสู้กับเราถ้าวันเวลาที่เขาเก่งแล้ววันเวลาจะเป็นตัวจัดสรรเองครับ
อืม
อืม
เราก็มาคุยกันสมมติว่าจะทำเพลงแล้วเราก็จะมานั่งคุยกันเรื่องสัญญากันอย่างนั้นอย่างนี้สลับค่ายเพลงแต่ว่าอยู่วงศิลปิน
อืม
มีสัญญากันทุกคนอยู่แล้วแต่ว่ามีบางคนที่เด็กที่เรารับมาใหม่ ครับก็จะแบบ ดูใจกันแต่ก่อนที่จะมีการก็คุยกันมาเรื่อยอยู่
ประชุมอยู่แล้วอืม
นะครับแต่ว่าขอให้พูดกับพ่อตรงๆแค่นั้นใครจะอะไรยังไง เดี๋ยวถึงวันเวลาคนไหนอยู่ไม่ได้ก็ยกมือบอกพ่อเลย
อืม
พ่อพร้อมที่จะแบบคนไหนจะไปอยู่ตรงไหนผม สนับสนุน
อืม
นะครับบอกเลยว่าพร้อมที่จะสนับสนุนด้วย
อืม
นะครับแต่ว่าคนไหนมีสัญญาแล้วก็ต้องให้ทำตามสัญญาเพราะว่าก่อนทำสัญญาเนี่ยต้องพูดกับใจตัวเองอยู่แล้ว
อืม
ว่า ตัวเองจะตกลงไหมสมมติว่าเราตกลงกันว่าสัญญากี่ปีกี่ปีแล้วเงื่อนไขอะไรต่างๆอ่านก่อนเซ็นสัญญาให้ดีนะลูกๆทุกคนค่อยตัดสินใจเซ็นสัญญา ผมไม่ติดครับ
โจทย์ตั้งเองใช่ไหม
ผมตั้งเองครับแต่ว่าน้องจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็แล้วแต่ลูกเลยครับกับลูกๆที่ออกไปหรือรุ่นก่อนๆที่เราก็ยินดี